บทพระคุณมารดาบิดา
อนันตังคุณสัมปันนา
ชเนติงชานากังอุโภ ไมหังมาตาปิตุนังวัง ปาเทวันทังมิสาทรัง
ข้าขอนบ ชนกคุณ ชนนีเป็นเขามูล ผู้กอบ นุกูลทูล พดุงจวบ เจริญ วัย ฟูมฟัก ทนุถนอม บ่บำราดนิรา ไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยาก ลำบาก กาย ตรากทน ระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้อง ซึ่งอันตราย จนได้รอด เป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนนี คือผู้ พา ใหญ่ พื้น พระสุนทรา ก็บ่เทียบ บ่เทียม ทัน เหลือที่ จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชนายอัน อุดมเลิศ ประเสริฐ คุณ
ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ